อันดับเจ็ดครับ ประภาคารเฮอร์คิวลิส เป็นประภาคารประตูสู่ลาคอรุญญา เมืองท่าสำคัญทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของสเปนครับ สร้างขึ้นโดยชาวโรมันในศตวรรษที่สองก่อนคริสตกาลครับ ผู้อาศัยในนิคมนี้ได้สร้างตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ไว้ครับ และในไม่ช้าเมืองนี้ก็กลายเป็นเขตสำคัญของการค้าทางทะเลครับ ส่วนหอเฮอร์คิวลิสนั้นครับ เป็นประภาคารที่เปิดทำการต่อเนื่องมาเป็นเวลาเกือบ หนึ่งพันเก้าร้อย ปี ซึ่งในบริเวณเดียวกันมีสวนประติมากรรมหินแกะสลักจากเหล็ก และสุสานมุสลิมในยุคที่อาณาจักรโรมันยังเรืองอำนาจ ถือเป็นลักษณะเฉพาะตัวที่แสดงถึงประภาคารโบราณสมัยกรีกโรมันครับ ซึ่งยังคงความสมบูรณ์ของสถาปัตยกรรมไว้ครับ อันดับหกครับ ถ้ำ